มีใครเคยสอบแล้วบ้างไหมครับ มีไหมสอบจริงนะ ไม่ใช่ mock up มีไหมครับ ไม่มีเลยอ่าอย่างนั้นเดี๋ยวบอกใบ้นิดนึงนะครับ ของสำหรับ S A T Part Grammar เนี่ย เป็น part ที่ดึงคะแนนได้ค่อนข้างง่ายที่สุด แต่มีข้อแม้ข้อเดียวถ้าไม่อยากขยัน คนที่เคยเรียนเขาทราบว่าต้องทำยังไงนะครับ ก็คือให้เถียงกับถาม จะเป็นการเรียน grammar ทางลัดที่สุด โดยเอาตัวอาจารย์เป็นตัว feed ข้อมูลเข้าไปให้ น้องเถียงเยอะๆ เถียงบ้าๆก็ได้ถามทำไมอย่างนั้นอย่างเงี้ย เพราะว่าจากประสบการณ์ College Board จะไม่ออกยากมากนัก เพราะว่าบางครั้งมันใช้ได้สองสามกฎ เขาจะออกแบบกลางๆ มากๆ อาทิเช่นว่าถ้าเป็น I ไม่ I am ก็ I was หนักสุดก็คือ I were if I were a bird อย่างนี้เป็นต้น ไม่ค่อยมี I has I is ไม่มีอยู่แล้ว เพราะนั้นไม่ต้องกลัว มันจะออกอยู่ประมาณแค่นี้ แต่มันจะมีบาง point of view เช่น I think you are such a good person หรือว่า I thought you left ต้องมาลองดูว่าอันไหนเหมาะกับกันใช่ไหมครับ I think you left หรือ I thought you left อย่างนี้เป็นต้น นั้นในการทำ part grammar เนี่ยเป็น part ที่ดึงคะแนนได้ดี มีกิมมิคหรือ trick อยู่ทั้งหมด สาม ประเภท ขอก่อนขอบอกก่อนที่จะเริ่มเนี่ยนะครับ อันดับแรกน้องทราบใช่ไหมครับว่าข้อสอบมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ข้อ ยังไม่ทราบเลยใช่ไหมครับ ข้อสอบมี สี่สิบสี่ ข้อ โดยใช้เวลาทำเนี่ย สามสิบห้า นาที สิบเอ็ด ข้อเฉลี่ยมันมี สิบเอ็ด ข้อ สี่ ชุด สิบเอ็ด ข้อเนี่ยโดยเฉลี่ยก็คือว่าเราใช้ แปดจุดสี่ห้า วินาที แปด นาที สี่สิบห้า วินาทีสำหรับ สิบเอ็ด ข้อ part นี้ยังไม่มียังไม่มีวันนี้เป็นทฤษฎีก่อน วันนี้เป็นการเก็บตกพวกเด็กอินเตอร์เด็ก อี พี ทั้งหลายนะครับ เด็กที่อาจจะแม่น grammar ไทย ๆ หรือว่าเด็กอินเตอร์อาจจะไม่ค่อยแม่น grammar อะไรเลย นอกจากคำว่า sounds good นะครับ S A T sounds good ไม่ได้ต้องบอกได้ด้วยว่า why at least นะครับ I were ทำไมใช้ได้ uh, because it's uh, something like assumption if you were a bird if I were a bird if she were a bird มันต้องบอกได้ว่าเพราะอะไรนะครับ ไม่ใช่ว่ามัน sounds correct ไม่ได้นะครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือว่ามันจะมี สี่สิบสี่ ข้อ แต่ว่า part นี้เป็น part ของคนขี้โกงนะครับ คือมันจะมีข้อที่เป็น no change คือข้อสั้นๆเนี่ยต่อหนึ่งเรื่องที่พูดอย่างนี้เพราะเคยเข้าไปทำมาแล้ว เคยลองในรอบแรกที่ S A T ออกมา มันจะเป็นแบบนี้นะครับ สมมุติมันจะมีข้อยาวๆอยู่ สาม ข้อต่อ สิบเอ็ด ข้อ ก็แปลว่ามีข้อสั้นๆ ง่ายๆ อยู่ แปด ข้อ ถ้าน้องตะลุยทำแปดข้อนี้ให้เสร็จก่อนต่อหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเซตใน สิบเอ็ด ข้อ แล้วถ้าน้องอาจหาญมาก เป็นคนที่ไม่ติดเรื่องการ well organized ผู้หญิงบางคนอาจจะชอบความเป็นระเบียบเรียบร้อย จะไม่ชอบทำข้ามเรื่อง แต่ถ้าเป็นคนกระโดกกระเดก และเป็นคนที่คิดว่าจะยังไม่เอาเต็ม แต่เอาเกือบเต็ม น้องข้ามเรื่องเลย น้องจะเก็บได้ประมาณแปดคูณสี่เท่ากับ สามสิบสอง ข้อจาก สี่สิบสี่ ข้อ จะใช้เวลาน้อยมาก แล้วน้องจะเหลือประมาณ หกเจ็ด ข้อ ซึ่งน้องสามารถมาย้อนทำที่หลังได้ ถ้าเป็นคนไม่ติดกับเรื่องของการ well organized หนึ่ง อันที่ สอง การทำข้อสอบ part นี้ มันจะเป็นการที่ทำหน้าที่เหมือนครูในการตรวจเช็คความถูกต้องเรียบร้อยของ essay ของเด็ก ซึ่งขณะที่เราตรวจข้อที่ ห้า เราอาจจะลุกไปรับโทรศัพท์ไปห้องน้ำแล้วกลับมาตรวจข้อที่ หก ถ้าเราทำอย่างนั้นได้ การทำข้ามข้อและข้ามเรื่องไม่ใช่ประเด็นของพวกเธอ อาจารย์ทำแล้ว อาจารย์เคยลองทำเอง จากทั้งหมด สี่สิบสี่ ข้ออาจารย์ทำไปถ้าจำไม่ผิดไม่ไม่ สามสิบ ข้อ สามสิบสี่ ส่วน reading อาจารย์ทำแค่ สอง เรื่องเพื่อจะจำแนวข้อสอบออกมาดูว่ารุ่นใหม่เนี่ยข้อสอบออกแบบไหน คะแนนออกมาถ้าจำไม่ผิด ห้าห้าศูนย์มันก็ ห้าแปดศูนย์ ก็แปลว่าทำแค่ครึ่งเดียว เพราะถ้าทำต่อฉันอาจจะถูกหรือผิด ฉันเอาแค่ครึ่งเดียว คะแนนยังออกมา ห้าร้อย กว่า ถ้าพวกเธอทำผิดทั้งหมด เก้าสิบหก ข้อรวม reading พวกเธอทำผิดไป สามสิบ ข้อ จาก เก้าสิบหก ก็คือพูดพูดง่ายๆว่าทำผิด หนึ่ง ใน สาม พวกเธอจะได้คะแนน หกร้อย ครึ่งครึ่งถ้าผิดครึ่งครึ่งห้าร้อย บวกบวก หกร้อย บวกบวก ถ้าผิดน้อยกว่า หนึ่ง ใน สาม let's say ว่าผิด หนึ่ง ใน สี่ หรือว่า หนึ่ง ใน ห้า เจ็ดร้อย up เจ็ดร้อย บอกอย่างนี้เลย เราอย่าเพิ่งไปฝังว่าจะเต็ม ดูหน้ามันก็คงลำบากนะ เออ เรื่องเต็มเนี่ยนะ เอาให้เต็มบาทซะก่อนเถอะนะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ทีนี้เรามาดูกันเรื่องของ SAT Writing Grammar ก่อนจะเริ่มมีอะไรอยากจะระบายความทุกข์ความทรมานในใจเกี่ยวเรื่อง Grammar บ้างไหมครับ พูดได้เลยแล้วเราจะเริ่มกันนะครับ มีอะไรไหมครับที่กลัว มีไหมเดี๋ยวบอกว่ากลัวทุกอย่างที่เป็น Grammar ตายเลยนะ มีอะไรต้องกลัวไหมครับ SAT สำหรับเด็กที่อยู่ในห้องนี้ที่จะสอบ SAT มีอันหนึ่งที่ช่วยได้ Sounds good ช่วยได้ในกรณีที่พวกเธอไม่ไหวแล้ว ใช้ Sounds good ได้คือที่คุ้นหู หลายครั้งจากประสบการณ์ในการสอนและเด็กที่มาเรียนไม่ว่าคะแนนสูงหรือต่ำเนี่ย เราพบว่าการสอนทฤษฎีมากๆ บางทีไม่ช่วย แต่เราให้เด็กลองนึกดูยกตัวอย่างเช่น ภาษาไทย จารย์ลืมกินยาว่ะ This one should be I forgot taking the medicine หรือ I forgot to take the medicine หรือ I forget taking the medicine หรือ I forget to take the medicine คิดเด้เฮ้ยลืมกินยาอาจารย์ พูดภาษาไทยแบบนี้ลืมกินยาเนี่ย กินแล้วยัง แล้วถ้ากินยาไปแล้วทะลึ่งเป็นอัลไซเมอร์ กินแล้วก็ลืม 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 ส่วนใหญ่เป็นกับอาหาร ทานแล้วก็ลืมเลยหุ่นแบบนี้นะครับนะอ้าวนะนะถ้าเกิดกินยา ถ้ามันบอกว่าจารย์ลืมกินยา ภาษาไทยพูดเหมือนกันเนี่ย ใน sense ของเราคือยังไม่ทานยาใช่ไหม ภาษาอังกฤษพูดยังไง I forget หรือ I forgot taking หรือ to take the medicine เอาให้แน่ ก่อนฮะ forgot เพราะว่ามันมันน่าจะใช่ไหม I forgot แล้วอะไรอ่ะ taking or to take Yeah เพราะว่า you ยังไม่ได้เข้าไป แต่ถ้า I forgot taking the medicine คือกินยาไปแล้วแก้ปวด สอง เม็ดมันก็ลืม กินอีกแล้วปวดมันกินไป แปด เม็ดเดี๋ยวมันก็ตายแล้วนะครับ มันลืมอยู่เรื่อยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย sense ของภาษาคือตรงนี้เพราะฉะนั้นเวลาทำ part นี้เถียงก่อนแล้วเดี๋ยวถาม เถียงอาจารย์ นี่คือการเรียนรัดที่สุดนะครับ พร้อมเนาะอ่ะเรามาดูกันนะครับ uh, so S A T Writing Grammar นะเอิ่มเราจะมีทั้ง Google ด้วยนะครับ ในเรื่องของการเปิดอ่า dictionary คนที่เคยเรียนแล้วจะทราบ dictionary เราจะมีหมด เพราะว่าใน S A T New S A T ไม่ว่าจะ part writing หรือ part reading จะมีการแอบออกศัพท์ เช่น house กับ home ให้เลือก cute กับ beautiful ให้เลือก Your house is beautiful, fine, but your house is cute แปลกวะนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมี thesaurus กับ collocation เสมอ ในการเรียนจะไม่เน้นเร็วนะครับ ไม่เน้นเร็ว คนที่ได้ หกร้อย มาแล้วก็มาเรียนด้วย foundation มาเรียนตัวที่ประมาณนี้นะครับ หรือง่ายกว่านี้ด้วยซ้ำไปก็มาเรียนก็ยังมีผิดอยู่เข้ามาเก็บตก หกร้อย นะครับ สอบครั้งแรกครั้งเดียว โดนด่าบ่อยๆ เหมือนนี่เลย แล้วก็ได้เลยเด็กนักเรียนเตรียม พาเขาออกจากกรอบของภาษาอังกฤษไทยๆ แล้วลองให้เขาทำแบบนี้ดูก็คะแนนเปิดมาครั้งแรกก็ค่อนข้างดี หกร้อย เลยนะครับ ตอนนี้เขาจะเอาเจ็ดร้อย นะครับ โอ้โห อ่ะ เรามาเริ่มกันนะครับ หาไฟล์ which one, this one อ่า อันนี้มันเป็นเรื่องที่น้องจะเจอบ่อยๆนะครับ ถ้ามองเห็นดูกระดาน ถ้ามองไม่เห็นก็ดูที่ใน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 ชีตนะครับ อันดับแรกเนี่ย wordiness แปลว่าพูดมาก ใช้คำซ้ำ uh, you are so beautiful and cute and gorgeous มันจะชมอะไรนักหนา อันนี้เรียก wordiness ต้องตัดออกเอาตัวหนึ่งตัวใด ข้อสอบเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวบอกใบ้ก่อน เรียนแบบชิวๆนะครับ จะชิวมากไม่ได้นะ เออ นะครับ parallelism นะครับ He wants to go to bed and and playing อย่างนี้ไม่ได้ He wants to go to bed นะครับ and to play with his younger brother อย่างนี้ได้ To go to bed to play, uh, to play with his younger brother ต้อง parallelism, not only but also อันนี้ทุกคนพอทราบ ตำแหน่งในการวาง modifier ตำแหน่งในการวางการขยายนะครับ ควรจะวางให้ใกล้ที่สิ่งที่เราต้องการที่สุดนะครับ ส่วนคำว่า logical comparison อันนี้สำคัญ อันนี้สำคัญ เดี๋ยวใบ้ก่อน ภาษาอังกฤษพูดยังไง อาจารย์อาอาจารย์อายุมากกว่าเขา You are older than นั่นไง ตก
Your old man.
เอาลองด่า <laughs> ไม่เหลือ เอาอีกอันไหมจ๊ะ So uh, I am older than he เพราะว่าไม่ใช่ him is old แต่ he is old he is young ถูกต้องป่ะ ผมวิ่งเร็วกว่าอาจารย์ ตัวอย่างชอบยกตัวอย่างแบบนี้ I can run faster than you เพราะว่า you มันได้ทั้งสองแบบใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือเรื่องของ logical comparison ระวังให้ดี ระวังให้ดีอ่าเราคุยกันแค่มันออกอยู่แค่นี้ แต่ระวังให้ดี ต่อมา coordination and uh, subordination นะครับ พวกคำเชื่อม ควรจะใช้ because หรือใช้ but หรือใช้ and หรือใช้ in addition อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเอ่อต่อมาเป็น verb use and tense อันนี้เรื่องสบายมากเลยนะครับอ่า tense เนี่ยถ้าข้อสอบออกหลักๆ มีแค่ สอง tense ไม่ past ก็ present ที่เหลือพวก future future พวกเธอรู้หมด เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ singular หรือ plural agreement อันนี้ไม่มีปัญหานะครับ เครื่องหมายที่เห็นอยู่เนี่ยออกบ่อยมากนะครับ แต่ละอย่างใช้ยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน comma colon uh, sorry semicolon นะครับ colon dash dash จะมีความยาวเป็น สอง เท่าของ hyphen นะครับ แล้วก็ apostrophe นะครับ ทีนี้พูดไปก็ไม่รู้เรื่อง เรามาเข้าเรื่องทฤษฎีกันเลยเนาะไหนมาดูสิครับ